พากันดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขาโย ก่อนที่จะขบจะฉันกะประมาณในการขบฉันของตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา ละความอยากกายเราหิวใจเกิดความอยากก็รู้จักควบคุม รู้จักพิจารณา มีมากมีน้อยก็อย่าให้ใจของเราเกิดความอยาก กะประมาณในการขบฉันของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกเรื่อง เราต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเราเอง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสติของเราตั้งมั่น จะลุกจะก้าวจะเดินจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำ ทำกับข้าวกับปลา ทุกอย่างตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราต้องพยายามฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเรา อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ ให้เป็นอัตโนมัติ มีความเข้มแข็งทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่า จะไปพึ่งตั้งแต่ภายนอกอย่างเดียวเราต้องพึ่งตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น แก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา ลักษณะของจิตที่ปกติเป็นอย่างไรจิตที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ความรู้ตัวหรือว่าสติรู้ตัวเป็นอย่างไรเราได้สร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยังถ้ายังก็ พยายามทำให้ต่อเนื่อง ให้เป็นมหาสติ เข้าไปควบคุมใจจนใจของเราอยู่ในความปกติความปกตินั่นแหละคือศีล ศีลห้าศีลแปดศีล10ก็อยู่ที่ ใจของเรานั่นแหละ ศีลสมมุติศีลสังคม ศีลวิมุตติ อธิจิตอธิศีล ก็ใจความปกติ คือสมาธิ ปกติของกายของวาจาของใจ ทีนี้ใจของเราทำไมถึงเกิด ทำไมใจของเราถึงหลง กำลังสติของเรา มีความเพียรที่เพียงพอที่เข้าไปรู้เท่าทันทำความเข้าใจมันพร่ำสอนใจของเราได้หรือไม่ ใจของเราเกิดตั้งแต่ เริ่มก่อตัวอย่างไร เขาเกิดอย่างไรเขาลงอย่างไร เราต้องพยายามศึกษา ช่วยเหลือตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านที่ไร่ที่นาที่ทำการทำงาน ไม่ใช่ว่า ปฏิบัติแบบไม่รู้อะไร ถ้าเราปฏิบัติเราฝึกแบบไม่รู้อะไรก็ปฏิบัติแบบหลงหลงงมงมง่ายๆขอให้ได้ฉันได้ปฏิบัติ ทำอะไรก็ไม่เป็น นั่นกับชีคนหนึ่งปฏิบัติเก่งปฏิบัติเข่ง ปฏิบัติไปปฏิบัติมานะผูกคอตัวเองตาย เพราะว่าปฏิบัติเก่งเกินไป นี่เจอพ่อเจอแม่ในคุ้มตาเขียวเลยตีคุ้มตาพ่อแม่นะว่าพ่อแม่เป็นหมา ปฏิบัติไม่ใช่ไม่ถูกแนวทางของพระพุทธองค์ บอกว่าพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติธรรมแล้วไม่ให้เอาอะไรให้ปล่อยวางหมดตรงนั้น แม้แต่น้ำท่าก็ไม่อาบ มาพักที่กุฏินี่เขียนเต็มห้องหมดเลย เขียนรูปหัวกะโหลกเขียนธรรมะระบายธรรม ทานข้าวทานปลาก็ เอาถ้วยชามไปตักมาแล้วมากินแล้วก็มาทิ้งมันเต็มเกลื่อนอยู่ในห้องสกปรก ก็ว่าพระพุทธเจ้าท่านให้ปล่อยให้วางมัน นั่นเขาเรียกว่าหลง เราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องทุกอย่างช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ทำความเข้าใจกับสมมุติ ทำความเข้าใจกับใจของเรา ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมว่าเราทำอะไรก็ไม่เป็น เอาไปเอามาก็เลย ปฏิบัติแบบหลงหลง งมงาย ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ แต่อยู่ที่ไหนก็ลำบากลำบากตัวเองลำบากคนอื่น เราต้องพึ่งตัวเราให้ได้ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเรา ทั้งทางสมมุติ ทั้งทางวิมุตติสมมุติเราขาดตกบกพร่องอะไร ทางด้านจิตใจจิตใจเราเกิดอย่างไรจิตใจของเราหลงอะไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเราจำแนกแจกแจงให้ชัดเจน เราค่อยละ โลกธรรมเป็นยังไง เขาอยู่กันคนละส่วนอยู่แต่อิงอาศัยกันอยู่จิตกับกายก็อิงอาศัยกันอยู่ ถ้ากำลังสติปัญญาไม่เข้มแข็งจริงๆเขาก็ไม่ยอมง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเขาชอบคิดชอบเที่ยวชอบเกิด ถ้าคนไม่มีความเพียรจริงๆไม่ละกิเลสจริงๆก็ยากอยู่ ถ้าเราเดินถึงจุดหมายปลายทางแล้วรู้ความจริงแล้วดับความเกิดตั้งแต่เช้าขึ้นมาใจของเราเกิดไม่รู้กี่เที่ยว เราก็ปล่อยให้มันเกิดอยู่งั้น ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราสักกี่ครั้ง เราทำความเข้าใจบ่อยๆดับบ่อยๆมันก็เหือดแห้งไปเหือดแห้งไป อยู่กับสมมุติก็ไม่ให้สมมุติเขาครอบงำมีให้ได้ใช้ให้เป็นเอาให้เป็นทำให้เป็น อยู่ที่ไหนก็จะไม่ทุกข์ อยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบาก ถ้าเรารู้จัก แต่ใจของเราต้องวางต้องคลาย การวางการคลายคือการแยก คลายออกจากรูปออกจากนาม ออกจากความคิดอารมณ์ ดับความเกิดแต่กายสมมุติก็มีอยู่ อยากที่จะเข้าใจถ้าบุคคลที่ไม่มีความเพียรที่ต่อเนื่อง ก็จะเป็นหลงตั้งแต่ว่าแม้แต่คำว่าอัตตาของนักปฏิบัติ มันก็เกิดอยู่ตลอดเวลา ฉันเป็นนักปฏิบัตินะ การฝึกหัดปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ละ ออกจากใจของเราไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน ไอ้ความไม่เข้าใจนั่นมันถึงวุ่นวายกันความไม่เข้าใจในธรรม ใจมันเกิดอยู่ตลอดเวลาตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรม มันเกิดทั้งเกิดด้วยทั้งหลงด้วย ช่วยตัวก็ไม่ได้ช่วยตัวเราเองก็ไม่ได้ ไปเจอพระองค์หนึ่งไปปฏิบัติธรรม อยู่ที่บนภูกระดึง ต้องมีคนคอยนั่งรับช้าอยู่งั้น ดูดบุหรี่ทีก็ให้เด็ก ให้คนมาประเคน แล้วก็นั่นก็มันถ้าไม่นั่นก็มันก็ผิดจะแปลงสีฟันทีก็ให้คนมาประเคนมาหยอดยาสีฟันให้นู่น โง่ถึงขนาดนั้น แต่ที่ไหนก็ทำอะไรไม่เป็นว่าตัวเองเก่งตัวเองเคร่ง ที่ไหนได้มันโง่ทั้งโง่ทั้งหลง ต้องช่วยเหลือตัวเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองจัดการกับใจของเราให้มันได้ ว่าใจมันเกิดยังไงใจมันหลงอะไร อะไรคือสติอะไรคือปัญญา การเดินปัญญาการแยกรูปแยกนามการตามดูความเกิดแม้แต่เล็กๆน้อยๆเราก็ต้องพยายามดับ มีตั้งแต่เรื่องของคนอื่นคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ คนโน้นคิดกับเราอย่างนั้นคนนั้นคิดกับเราอย่างนี้กิเลสมันหลอกทั้งนั้น มาจัดการระดับความเกิด แม้แต่ตัวใจนี่ก็อย่าให้เกิดให้ไปให้มาเป็นเรื่องของปัญญา การเกิดของปัญญาล้วนๆ เรื่องของคนอื่นก็คนอื่นเอาเรื่องของเราแก้ไขเรา ปรับปรุงตัวเรา สร้างตัวเราให้เข้มแข็ง ก็จะล้นออกไปสู่สังคมเองถ้าเราเข้าใจใน ชีวิตของเรา ก็มีตั้งแต่ประโยชน์ ประโยชน์สมมุติประโยชน์วิมุตติ ถ้าไม่เข้าใจก็ ปฏิบัติเป็นทุกข์อยู่กับการปฏิบัติอยู่อย่างนั้นเอง จะไปไหนมาไหนทีก็เป็นทุกข์อยู่กับการปฏิบัติ อันนู้นก็ผิดอันนี้ก็ผิดอันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้ กิเลสมันเกิดอยู่ที่ใจตลอดเวลาใจมันเกิดอยู่ตลอดเวลา การฝึกหัดปฏิบัติก็เพื่อที่จะละกิเลสคลายกิเลสออกจากใจของตัวเรา ทุกเรื่องที่เกิดที่ใจของเราด้วย เพียงแค่การเกิด จนอยู่เหนือทุกอย่างเหนือสมมติเหนือวิบ ความไม่เข้าใจนี่แหละ ไปอยู่คนเดียวก็เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็น ต้องปฏิบัติอยู่ที่ ให้คนได้บังคับอย่างนั้นอย่างนี้ ปฏิบัติที่ศูนย์ จึงเป็นการปฏิบัติ เอาถึงจะตื่นขึ้นมาโน่น แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา จนมันเป็นอัตโนมัติจะเป็นธรรมชาติในการดูในการรู้ใจของเรามันเกิดกิเลสหรือไม่เกิดกิเลส เราก็ดับดับจนมันไม่ละละนะละออกจนมันไม่เกิดก่อนที่จะละได้คลายได้เราต้องรู้ตัวใจของเราเสียก่อน ใจของเราต้องคลายออกจากขันธ์ห้าแยกรูปแยกนาม ต้องมีความเพียรที่ต่อเนื่องเข้มแข็งไม่ใช่ว่าเอาตั้งแต่พูด ใจไม่มีกิเลสใจไม่เกิดเราไม่อยากได้ความสงบเราไม่อยากจะได้ความสุขก็จะได้เอง พระเราเหมือนกันชีเราก็เหมือนกัน แต่ฝึกหัดปฏิบัติก็ไปเที่ยวขอ ธรรมะขอ ไม่ธรรมะ ไม่ใช่ธรรมะที่คลาย ขอธรรมะที่โน่นขอธรรมะที่นี่ จะไปได้ยังไง เราละออกมันหมดเราไม่ได้เราไม่อยากจะได้มันก็ได้เอง มีแต่ความเกียจคร้าน ภาระหน้าที่สมมติก็ ไม่มีความรับผิดชอบที่เพียงพอไม่มีความเสียสละที่เพียงพอ จิตใจ มีแต่ความทะเยอทะยานอยาก ปิดกั้นไว้หมดทุกอย่าง ทั้งอยากทั้งไม่อยาก การก่อตัวการเกิด แต่ที่ไหนก็เลยหนักตัวเราเองขันธ์ห้าเป็นของหนัก หนักตัวยังไม่พอนักปฏิบัติอัตรานักปฏิบัติเพิ่มเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีกทำอะไรก็ไม่เป็นอีก มันก็เลยปฏิบัติแบบหลงงมงาย ปฏิบัติแค่รูปแบบแค่พิธีรีตองไม่ใช่ขัดเกลาให้มันถึงจุดหมาย ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ชั่วครั้งชั่วคราวเพียงแค่หยุดเพียงแค่ระงับ เพราะว่าเราเดินปัญญาแยกรูปแยกนามดับความเกิดไม่ได้ทุกเรื่อง ก็ขอให้หยุด ขณะที่เรากำลังนั่งฟังอยู่นี้เลย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเพียงแค่เรื่องลมหายใจอานาปานสติ พวกเราก็ขาดการสร้างความรู้สึกรับรู้ที่ชัดเจนที่ต่อเนื่อง ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าไปละกิเลสที่ใจไปดับความเกิดที่ใจเลยเพียงแค่การเจริญสติก็ยังไม่ต่อเนื่องกัน ตั้งแต่เช้าขึ้นมา ใจของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่อง ใจของเราปรุงแต่ง ส่งออกไปภายนอกสักกี่ครั้ง เหตุการณ์จากข้างนอกมาทำให้ใจเกิด หรือว่าอาการของความคิดอารมณ์ผุดขึ้นมา ใจของเราเคลื่อนเข้าไปรวมไปด้วยกันสักกี่ครั้ง ความรู้ตัวของเราต่อเนื่องสังเกตรู้ทันตั้งแต่ต้นเหตุหรือไม่ อันนี้ก็คงจะยากเพราะว่าการสร้างความรู้ตัวไม่ต่อเนื่อง <coughs> ก็เลยไม่เข้าใจในหลัก คำสอนของพระพุทธองค์ไม่เข้าใจใน คำว่าอัตตาอนัตตาเพราะใจยังคลายไม่ได้ใจยังเกิดอยู่ นิวรณ์ธรรมต่างๆซึ่งเป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราสติของเราพลั้งเผลอจิตของเราเกิด <coughs> ความปกติหรือว่าเกิดความกังวลเกิดความฟุ้งซ่าน เรารู้จักระงับยับยั้งรู้จักดับรู้จักควบคุมได้ระดับไหนต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ ถ้าเราตามดูรู้เห็นทุกเรื่องเราจะรู้ความจริงในชีวิตของเรา ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาอะไรมากมาย ตื่นขึ้นมาเราก็ดูอันนี้คือส่วนรูปธรรมร่างกายของเราส่วนนามธรรมเขาก่อตัวอย่างไรเกิดอย่างไร ซึ่งมาอาศัยกายนี้อยู่ซึ่งวิญญาณในขันธ์ห้าของเรา ดูตั้งแต่เช้าขึ้นมาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ดูรู้เท่าทันตามทำความเข้าใจแล้วก็ละทุกเรื่อง อันนี้เรื่องของกายเรื่องของจิต เรื่องสมมุติวิมุตติ เราต้องจำแนกแจกแจงให้ทุกเห็นทุกอย่างเป็นตามความเป็นจริงซึ่งพระพุทธองค์ท่านว่ากองขันธ์ ในร่างกายของเรานี้มีอยู่ห้ากองมีอยู่ห้าขันธ์ ทำยังไงเราถึงจะเจริญสติเข้าไปจำแนกแจกแจงรู้เห็นสิ่งพวกนี้ แล้วก็ รู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วจิตของเราถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้ ถ้ายังปล่อยยังวางไม่ได้ก็ให้จิตของเราอยู่ใน กองบุญกองกุศลมองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดี ก็เพื่อที่จะบรรเทาเบาบาง ละกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดจดลงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดจนกว่าจะดับความเกิดได้นั่นแหละ แต่กายก็เป็นคนทุกข์อยู่ดีๆเราก็ต้องทำความเข้าใจ พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบให้มีให้เกิดขึ้น ให้ประกาศผลด้วยตนเองว่าเราใจของเราขณะนี้เป็นอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไง ให้ทดสอบใจของเราเราจะมีครูบาอาจารย์คอยสอบเราตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงนี่แหละเป็นอาจารย์ทดสอบเรามีสติสติที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นอาจารย์คอยตรวจสอบ อันนั้นเพียงแค่ ระดับของภายนอกภายในขันธ์ห้าของเรานี่เขาเกิดเกิดดับดับตลอดเวลา ลักษณะของวิญญาณที่ปกติเป็นไงวิญญาณที่เกิดเป็นไงวิญญาณที่เข้าไปหลงไปรวมขันธ์ห้าเป็นยังไง ยากนะถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรจริงๆถ้าไม่เดินตามแนวทางของพระพุทธองค์ก็ยากอยู่ธรรมชาติมีอยู่แล้ว ธรรมชาติของใจที่ไม่เกิดธรรมชาติของใจที่ไม่หลงธรรมชาติของใจที่ ปล่อยวางเขาก็จะว่างเขาก็บริสุทธิ์ในความว่างนั้นมีดวงใจมีวิญญาณอยู่กลางหทัยของเรานั่นแหละไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก เราจัดการให้ถึงรากฐานตรงนั้นเสีย เดินปัญญาทำความเข้าใจไม่ต้องไปลังเลสงสัยอะไร ถ้าวิบากกรรมสมมุติไม่คลายมันก็ยากที่จะเข้าถึง เราก็ต้องพยายามสร้างบารมีของเราให้เต็มเปี่ยมขึ้นไปเรื่อยๆความเสียสละละกิเลสของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่ ความขยันหมั่นเพียรความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักสำรวมกายอินทรีย์ของเราสำรวมวาจาสำรวมกายสำรวมใจของเรา หมั่นวิเคราะห์ ภายใน ตั้งแต่เช้าขึ้นมาใจของเราเกิดสักกี่เที่ยว ภายในนาที2 นาที5 นาที10 นาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี กำลังสติของเรามีต่อเนื่องหรือไม่ เราต้องพยายามสติความรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมาเราก็รู้จักทำความเข้าใจ มันพร่ำสอนตัวเราตลอดเวลาเป็นเรื่องของทุกคนนั่นแหละที่ต้องแก้ไขตัวเราเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นเข้ามาแก้ไข บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นทุกอย่าง ไม่ใช่โยนพันธะโยนภาระไปให้คนนู่นเขาแบกคนนี้เขาแบก กายของเราเราก็แบกหนักอยู่แล้ว ทำไงเราถึงจะ ปล่อยวางขันธ์ห้าของเราได้ละขันธ์ห้าของเราได้ งานภายนอกเราก็ขยันหมั่นเพียรยังสมมุติให้เกิดประโยชน์เราก็พอได้รับสมมุตินั้นด้วยคนอื่นมาก็พอได้รับสมมุตินั้นด้วย พยายามสร้างเครื่องอยู่ภายในให้มีให้เกิดขึ้น เครื่องอยู่ภายในเครื่องอยู่ภายนอก คือปัจจัยสี่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกธรรม เราก็ต้องทำความเข้าใจโน่นแหละหมดลมหายใจนั่นแหละ เราถึงจะได้วางสมมุติก้อนนี้จริงๆแต่เราวางด้วยสติวางด้วยปัญญารู้เห็นด้วยสติด้วยปัญญา การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมพยายามไปทำนะไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ทุกเรื่องอย่าให้ใจของเราเกิดความอยากแม้แต่นิดเดียวอยากคิดอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นอีกนั่นแหละ มันละเอียดมากทีเดียวแม้แต่ตัวจิตตัวใจของเราถ้าเราดับความเกิดเราต้องวางเขาอีก นั่นหลายสิ่งหลายอย่างสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนนะ ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกัน ปากันไว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อนะ